นะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับผม TokyoMusic X2 นะครับ ผมจากคลิปนั้นก็อยู่ดีก็ บ้านมันพังมันแบบไฟคลิปมันเสียเฉยเลยอ่ะ ผมก็ตอบไปถึงนู่นแล้วนะความจริงอ่ะไฟคลิปมันเสียนะเดี๋ยวผมว่าไม่ได้แค่2 วันพอ ทำอะไรต่อดี ไปนอนก่อนดีกว่า ไป คนโทรมา เราก็นอน โอ้ยอยู่ไหนวะซอมบี้ โอ้เป็นกองทัพอะไรครับเนี่ยอยู่บนบ้านปะวะ นอนด้วยนอนก่อนนอนได้แล้ว โอ้โหชั้นนี้นอนได้ วันต่อไปนี่คือวันนี้นะผมก็ทำอะไรดี ตกปลาดีกว่า
ไม่พอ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 
ตกปลา นี่ก็เป็นวันที่2แล้วนะ เฮ้ยวันเท่าไหร่วะนี่เมื่อกี้คืนแรกน่าจะเป็นวัน ที่ 7อันนี้รอกลางคืนวันที่8ตกปลารอเลย มีเสียงรบกวนหน่อยก็ไม่เป็นไรนะผม มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย แล้วก็ตกปลาไป แต่ว่ายังต่อตรงไม่เสร็จไปต่อให้เสร็จดีกว่า ไปต่อให้เสร็จ ได้คลิปดีเลย ต่อให้เสร็จ มีแผนว่าจะไปบ้านข้างล่างด้วย ตึงตึงตึง เดิน เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป นี่ก็2 วันจริงๆนะวันนี้แค่2 วันจริงๆ เดี๋ยวผมก็จะอัดต่อ นี่ข้างหน้าเป็น EP ที่4ต่อเลย เนี่ยไฟคลิปไม่เสียนะได้เลยแล้ว แบบ เสียตัวก็ไม่รู้ ขยัน เอาไปตกปลามาด้วย โอเคตัวเราอยู่ข้างหน้ากันนะ ชึบชึบ ชึบ โอเค เฮ้ย ยาป่ะ เฮ้ย เชยยา จุ๊บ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 ไปเจ๊เจ๊ นั่นนะ นั่นนะ ครับมีก่อน เรามาถึงเกาะนี้แล้ว ไปต่อ นั่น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  เดี๋ยวถ้าถ่ายคลิปก็เรียกเขามาไอ้นี่ด้วยถ่ายรูป ทำหน้าปก ถ้าไฟคลิปไม่เสียนี้เสร็จแล้วเนี่ย แทบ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 โอเค ต่อเลย เอามีด มา เราต้องใช้มีดไม้สินะ เนี่ยไปได้ไม้ไม่พออีกก้อนหินก็ไม่พออีกโอ้โห ระวังนะมันจะโอ้ยสวยขนาดนี้ แต่ไม้ ใครคลิปเสียนะผมขอโทษด้วยนะ ก็ขอให้ดูกันเยอะเหมือนเดิมนะคลิปมันเสีย แค่ไม้มันก็พอนี่หว่า โอเคได้แล้ว ต้องการข้าวกิน เก็บ ทำปลาย่าง ปลาแซลมอนย่าง เก็บของเก็บของของบวก กิน ไม่พอ อ่ะพอละ พร้อม มีดยาโอเคเล็กพร้อมเรียบร้อยลุย หนึ่งตึงตึงเดือดเดือดเดือด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออ จะทำไมมันนู้นอ่ะ เรียกวางมาสู้กับไอ้ตัวนั้นไง ประตูนั่น อุ้ย ตบ เฮ้ยเย่ตายไปซะ เออ มันมีโอ้อ้าวโดนอีกแล้ว โอ้ตอนเดินมาไม่เห็นเดินมาไม่เห็นหมดยัง หมดหรือยังเทหมดแล้ว เราเจอเราได้ปีก ได้ปีก เฮ้ยได้เพชรโอ้ โหมาเนี่ย อ้าวได้ดาบ เป็นชาร์จกับลูกตา ได้ทองโอ้ยผมว่ะ เฮ้ยโอ้โหได้เหล็ก เดี๋ยวได้ลูกตาอีก คุ้มสุดๆเมล็ด 12อันพอดี ผมไม่ได้แบบทำอะไรมากมายนะก็คนมันดวงดีอ่ะ ดูไอ้ดาบไม่ดาบไม่ช้ามันเยอะยังอ่ะ มาก่อนนี้ก็คุ้มกันนะเนี่ย หากเธอรู้แล้ว เธอจะเลิกหรือบอกไปดีกว่า ว้ายถูกตรงไหนก็ไม่รู้ไปแล้ว เอ๊ะ ขึ้นไปดูได้ โอ้ อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเอื้ออมมันบางงี้ เหือตายเลย ไม่นะ ปุ่มลาซูด้า ต้นไม้ขโมยของ เดี๋ยวต้นไหนวะต้นนี้แหละ เดี๋ยวยา ของ อะไรใช่ไหม เก็บแล้วกันค่อยปลูก นี่เราได้เพชรเพิ่มแล้ว8 เม็ด เอาลูกตา ดาบเก็บ เก็บ ปีกเก็บปีก เก็บดาบเก็บรองเท้า คุ้มสุดๆ คลิปกี่นาทีเนี่ยดู10 นาทีแล้ว วันนี้ก็ขอแค่2 วันพอนะ ทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อดีนะแต่ว่าใกล้มืดแล้วนี่ ให้เข้าสู่ช่วงที่2นะเราก็ ปลูกข้าวกันว่า เดี๋ยวไล่ตัดเลย นี่ เดี๋ยวเราจะได้ไป Enter Dragon วันนี้ไป Enter Dragon เราต้องไป ครบทุกที่ก่อน เราถึงจะได้จบเกมได้ ของเรามันต้องฟูกว่านี้ ขาดยังได้น้อยอยู่เลยครับ ปวดหัวมากเลย เหนื่อยการเรียนด้วย ก็รีบทำให้เสร็จละกัน ผมว่าไม่ไหวแล้วอ่ะผมสะอาดคลิปนั้นตั้งนานนะ แล้วคลิปไปคลิปก็เสียอีก ปึ๊บปึ๊บโอ้ยัง โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ
Kau bilang kau tuh paling manis, aduh mama bikin salah tingkah saja kau pun manis
ผมไม่ ไหวแล้ว ใครชอบรีบดูฝากกดไลค์กดแชร์กด
Kau bikin sani salting, salah tingkah tingkah.
Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ